เทศกาลลอยกระทงเป็นหนึ่งในเทศกาลสุดโรแมนติกของไทย พอถึงเดือนพฤศจิกายน คนไทยก็จะทำกระทงสวยๆ แล้วเอาไปลอยแม่น้ำกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนดิฉันอนุสนียนักข่าวจากสวนสาธารณชาติกว่างซีบอกเลยว่าอยู่ที่หนานหยินก็อินกับบรรยากาศลอยกระทงแบบไทยได้เหมือนกันนะ
ที่ประเทศไทยการลอยกระทงมีอยู่สามความหมายค่ะ หนึ่งคือการขอบคุณธรรมชาติ สองคือการปล่อยเรื่องไม่ดีให้ออกจากเราไป สามคือการอธิษฐาน
ดูนะคะ สวยมากใช่ปะสวยจังเลยใช่ปะก็ชื่อฝีมือหนูได้เลยนะคะ
เมื่อกี้เนี่ยเรามีความสุขด้วยกันเราร้องเพลงด้วยกันด้วยนะเราร้องเพลงเยี่ยเลี่ยงใต้เปี่ยวหัวจะซินเราร้องเพลงเพลงเฉียนมี่มี่นะคะแสดงถึงว่าเราเนี่ยมีความใกล้ชิดกันทางวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีความใกล้ชิดมีความรู้สึกที่ใกล้ชิดกันนะคะแล้วก็มาร่วมประเพณีที่ที่ดีงามด้วยกันในค่ำคืนนี้และมีความสุขด้วยกันนะคะ
ขอให้ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดไปนะคะหาแฟนเร็วๆค่ะ